ช่วง Business Guide สนับสนุนโดย thearokaya สุขภาพดีหาได้ที่ thearokaya โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานสัมมนาปลุกยักษ์ในตัวคุณนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเพิ่มเติมนิดนึงนะคะดิฉันสิริลักษณ์ตันสิรินะคะ ปัจจุบันก็เป็นโค้ชด้านการพัฒนาตัวเอง เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ ในที่นี้ใครอยากประสบความสำเร็จในชีวิตบ้างคะ ขอดูมือนิดนึงค่ะ ในที่นี้ใครอยากรวยบ้างคะ ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ
ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Business Guide ครับที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ามาสู่ช่วงของรายการนะครับเป็นการเปิดตัวของโค้ชสิริลักษณ์ตามปกติเลยนะฮะเวลาท่านเนี่ยเข้าไปทำการ motivate หรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นแต่ตอนนี้ครับผมได้โอกาสดีมากๆเลยครับผมนั่งอยู่กับโค้ชสิริลักษณ์ตรงนี้แล้วครับเดี๋ยวทักทายกันก่อนแล้วมาดูซิว่าเรื่องของการเป็น motivation speaker หญิงเนี่ยคืออะไรกันแน่สวัสดีครับโค้ชสิริลักษณ์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณชนวัฒน์ก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โห มันมาก สนุกมากเลยค่ะ
มันมากเลยใช่ไหมเมื่อกี้ทำให้บริษัทไหนครับที่ผ่านที่
<laughs> อ๋อ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ที่เห็นนี่ก็คือว่าเป็นบริษัทของสีไทยซุปเปอร์แวร์
ครับ
พอดีเขาเปิดน้องใหม่เป็น
ครับ
เอ็ม แอล เอ็ม ค่ะ ชื่อ s-natur
อ๋อครับแล้วก็เลยเข้าไปช่วยในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องใหม่ต่างๆ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับแต่ถามเลยโค้ชจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยถึงปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าโค้ชเป็นนักปลุกแรงบันดาลใจหญิงนี่อาจจะคนเดียวในประเทศไทยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราเริ่มได้ยังไงทำไมถึงจับอาชีพนี้
โอ้
มันใหม่มันแปลกมากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ <laughs> มัน
<laughs> ครับ
มันเป็นเรื่องที่แบบว่า เป็นเรื่องแบบพิเศษในชีวิตที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
อย่างสมัยก่อนเนี่ย เรียกขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันนะคะ
ครับได้เลยครับเชิญเลยครับ
ไม่เป็นกันเองนะคะค่ะ ก็พี่จบบัญชีจุฬามาค่ะแล้วก็จบปริญญาโท
ครับ
เอ็ม บี เอ Finance ที่อเมริกา
ครับ
กลับมาก็ทำงานบัญชีและการเงิน สิบ กว่าปี
ไม่เกี่ยวกับการเป็นโค้ชนั่นน่ะบัญชีการเงินนี่คือหมกตัวอยู่กับกองเอกสารนะคอมพิวเตอร์ดิ้งดิ้งดองดองเลยนะ
ไม่ได้เกี่ยวเลย นั่นน่ะสิ ใช่แล้ว พูดน้อยมากๆเลย เป็นคนที่เฉมเฉมเชยเชยโลกแคบ
ครับ ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าได้มีโอกาสบินไปเรียนกับกูรูที่เก่งมากเลยค่ะที่ต่างประเทศชื่อแอนโทนีโรบินส์
ครับ แอนโทนีโรบินส์อ๋อเขาเป็น
ค่ะ
motivation speaker ระดับโลกครับ
ใช่ระดับโลกค่ะ แล้วก็เขาก็สอนเทคนิควิธีการโปรแกรมสมองและจิตใต้สำนึกของเราใหม่ดีสอนให้เราสร้างความเชื่อใหม่
อืม ครับ
ที่สร้างพลังให้กับชีวิตของเราเอง
ครับ
สอนให้เรารู้จักค้นหาความฝัน
ครับ
ค้นหาแรงบันดาลใจ ให้เรานำมาสำรวจตัวเองว่าเรามีจุดอ่อนตรงไหน
ครับ
เพื่อที่เราจะเอาไว้ความเจ็บปวดที่เรามีอยู่เนี่ยพลิกออกมาเป็นพลังขับเคลื่อน
อืม คือตอนนั้นคือไปเป็นนักเรียน
ไปเป็นนักเรียน
ไม่ไม่ได้ไป train เพื่อจะมาทำเรื่องนี้ด้วยซ้ำ
อ่าเปล่าค่ะ ไปเป็นนักเรียนค่ะ
ครับไปเป็นนักเรียนแล้วแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงจริงไหม
โอ้โห มหาศาล แบบ
ครับ
เฮ้ยทำไมฉันกลับมาแล้วใช้สิ่งที่แอนโทนีสอนแล้วแบบมันเปลี่ยนได้ขนาดนี้นะเนี่ย
อะไรบ้างที่
อย่างเช่นอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ครับอย่างเช่นอะไรบ้างอะครับ
อย่างเช่นระดับความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสมัยก่อนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ
ครับ อืม
เราอยู่ในโลกเล็กๆทำอะไรก็ขี้กลัวโอ๊ยฉันจะทำได้จริงเหรอเนี่ยเอ้ยฉันไม่เก่งขนาดนั้น
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าความฝันเราก็ไม่เคยไปค้นหาหรอกความฝันเราอยากได้อะไรในชีวิต
อืม ครับ คือฝันว่าเป็นนักบัญชีตอนนั้น
เออ เออก็ทำไปใช้ชีวิตไปเรื่อยๆก็เก็บเงินไปเรื่อยๆแค่เนี้ยเหมือนใช้ชีวิตคนทั่วไป
ครับ ครับ อืม
เออ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากไปเรียนกับกูรูแอนโทนีโรบินส์มาปั๊บหาความฝันเจอเลย
ค่ะ อ่า
ฝันว่าในตอนนั้นคือตั้งใจจะเป็น
ตอนนั้น
motivation speaker เลยป่ะฮะ
จริงๆก็ยังค่ะ
ครับ
ยังค่ะเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าเอออยากจะทำงานให้เก่งๆแล้วก็เก็บเงินได้เยอะๆอยากจะร่ำรวยอะไรเงี้ยค่ะอืมตอนนั้นก็เป็นความฝันแบบนั้นนะคะ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าสิ่งที่มาจุดประกายการเป็น motivator เนี่ยก็คือว่าหลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้มาเนี่ยแล้วแบบมาฝึกฝนนะคะแอนโทนีเขามีโปรแกรมให้เราฝึกฝนตัวเองนะคะ
ครับ ครับ
พอฝึกแบบเฮ้ยเฮ้ยทำไมฉันรู้สึกว่าความเก่งของฉันมันมากขึ้นวะเนี่ยความเชื่อมั่นตัวเองสูงขึ้น
อืม ครับ
เฮ้ยผลงานเราทำไมโดดเด่นเฮ้ยทำไมฉันมีไฟในการใช้ชีวิตมีไฟในการทำงาน
ตอนนั้นคือทำงานบัญชีอยู่
ทำงานบัญชี
ใช้เรื่องของแอนโทนีโรบินส์กับในงานบัญชี แล้วมัน work อย่างนั้นเลย
จริงๆเออจริงๆเนี่ยตอนนั้นน่ะไอ้ช่วงชีวิตที่ได้มีโอกาสไปเรียนเนี่ยต้องยอมรับว่าทำ
ครับ ครับ
เอ็ม แอล เอ็ม ค่ะ
อ๋อทำ เอ็ม แอล เอ็ม อยู่ตอนนั้น
เพิ่งไปทำครั้งแรกในชีวิต
ครับ
แล้วก็เลยแบบเข้าไปอยู่ในโลกของคนที่ขวนขวายเรียนรู้พัฒนาตัวเอง
อืม
ก็เลยทำให้มีไฟในการใช้ชีวิตมากขึ้น
ครับ ครับ
ทีนี้พอทำไประยะหนึ่งเอ๊ะทำไมมันสำเร็จช้าจัง
ครับ
เอ๊ะดูแม่ค้าขายไส้กรอกอะ
อืม
ทำไมตัวก็ดำๆเนาะแล้วแบบว่าทำไมยอดขายมากกว่าเราอีก
อืม
คนทำงานร้านทำผมอะศักยภาพน้อยกว่าเราตั้งเยอะทำไมเขายังมีทีมงานใหญ่โต
อ๋อ นั่นคือใน เอ็ม แอล เอ็ม ที่ไปทำอยู่ช่วงนั้นครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วไปเรียนแอนโทนีเนี่ยค่ะเพราะเราอยากจะประสบความสำเร็จ
ครับ
แอนโทนีก็สอนว่าให้มาสำรวจตัวเองจริงๆเลยว่าทำไมถึงทำไม่ได้ถ้ามันจะทุเรศก็ต้องยอมรับเพราะมันเป็นจุดอ่อนของเราจะได้พัฒนาได้
อืม อืม อืมครับ
โอ้โหพอมานั่งดูตัวเองนะคะร้องไห้เป็นชั่วโมงเลยเชื่อไหมคะเพิ่งเห็นตัวเองเป็นคนที่อ่อนแอเหลาะแหละเหยาะแยะจับจดไม่มุ่งมั่นไม่เคยทำอะไรจริงจังเป็นคนหนูมาตลอดชีวิต
ครับ อืม
บอกไม่น่าล่ะทำไมฉันทำอะไรไม่สำเร็จสักทีนึงแล้วแบบโอ้โหพอมันเสียใจกับตัวเองมากๆเลยนะแบบฉันจะต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้เลยเป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมากใช้พลังการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมากฉันต้องเปลี่ยนตัวเองให้ได้ไม่ว่าฉันต้องฝึกตัวเองหนักแค่ไหนต้องเปลี่ยนให้ได้
ครับ ครับ
ฝึกหมดทุกอย่างที่แอนนี่บอกให้ฝึกมีโปรแกรมอะไรให้ทำอะไรแบบฝึกหัดหนังสือเขาทำโอ้ทำหมดทุกอย่าง
อืม โอ้โห ครับ
แล้วเปลี่ยนมหาศาลแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นคุณค่าในชีวิตนะเนี่ย
ตอนนั้นคือกี่ปีมาแล้วฮะ ก่อนที่จะทำอาชีพโค้ช
ประมาณห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะสี่ห้าปีค่ะ
ตอนนั้นคืออยู่ใน เอ็ม แอล เอ็ม เรียนแอนโทนีว่าเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้จับอาชีพที่เป็นเรียกว่าเป็นโค้ชเท่าไหร่
เออ ยัง ยังค่ะทีนี้มันก็เป็นแรงบันดาลใจว่าแบบเฮ้ยไอ้ที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มันมีคุณค่ามหาศาลเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
เฮ้ยอยากจะถ่ายทอดให้คนอื่นรู้ว่าทำยังไง เพราะเรามีประสบการณ์จริงใช่ไหมคะก็สอนน้องๆกลุ่มเล็กๆก่อนห้าคนหกคนพอสอนแล้วบอกหูพี่ลักษณ์ฟังแล้วมันมีไฟมันได้แรงบันดาลใจมากเลยพี่ลักษณ์
ครับ อืม
พี่ลักษณ์ช่วยพูดให้เพื่อนๆผมฟังหน่อยได้ไหม
ครับ
เออพี่ก็บอกได้ทีนี้ไม่รู้ไปชวนอีท่าไหนมานั่งเต็มห้องเลยเฮ้ยห้าสิบหกสิบคนตอนแรกก็เขินกันนะบอกจะบ้าฉันไม่เคยสอนคนเยอะขนาดนี้
อืม ครับ อืมจากนักบัญชีแล้วนะคุยกับคอมพิวเตอร์
นี่ทังที เออ
แล้วอยู่ๆดีๆนี่มีคนเข้ามาห้าสิบหกสิบคนให้คุย
ใช่ค่ะแต่ก็เอาวะไม่ลองก็ไม่รู้ลุยออกไปยืนสอนเฮ้ยทำไมฉันปลุกห้าสิบหกสิบคนได้วันเนี้ยเฮ้ยทำไมเขามีไฟท่วมแบบกรี๊ดกันสั่นหวั่นไหวเดินเข้ามา
ครับ
shake hand เรามาขอบคุณเราบอกพี่รักวันนี้สุดยอดวันนี้มีไฟมากเลยพี่รักแล้วบอกเฮ้ยมันมีความสุขจังเลย
ครับ ครับ ครับ
แบบเฮ้ยฉันชอบนี่หว่าไอ้การฉันสอนคนอื่นนี่ฉันชอบจังเลยอะ
ก็เลยเจอเลยว่าจริงๆแล้วตรงนั้นเป็นความสุขมากๆเลย
นั่นคือ passion เป็นความสุข
เห็นคนเปลี่ยนแปลงมีไฟขึ้นมาปั๊บเนี่ยใช่เลย
โอ้โหใช่เลย
จากห้าคนเป็นห้าสิบคนแล้วต่อไปก็
ต่อไปก็เริ่มรู้สึกเฮ้ยสนุกมากเลย
ครับ
เริ่มไปสอนบริษัทเพื่อนๆคุณแม่ก่อน
ครับ
แบบโอ้โหมีสุดยอดเคล็ดวิชาอยากจะสอนไปสอนให้ฟรีเลยค่ะแบบโอ้โหทำไงแล้วไปแต่ละที่เขาโอ้โห
ครับ
happy กันทุกคนเลยชอบมากก็เลยบอกเฮ้ยฉันมีความสามารถพิเศษด้านนี้เว้ย
ครับ อืม ในช่วงแรกก็คือทำฟรีหมด
ตอนแรกทำฟรีค่ะฝึกฝนตัวเอง
ทำฟรีไปสักกี่ครั้งได้ฮะก่อนที่จะ
ก็สักประมาณ หกเจ็ด ครั้งอ่ะ
หกเจ็ดครั้งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วครั้งแรกที่รับเงินเนี่ย
อ่า
เล่าบรรยากาศให้ฟังได้ไหมฮะเพราะเพราะผมเชื่อว่าผู้ชมหลายคนเหมือนกันนะฮะเคยทำอาชีพแบบฟรีๆตอนฟรีนี่ทำแล้วสบายใจดีแต่พอครั้งแรกนะต้องทำเป็นธุรกิจเนี่ย
โอ้ตื่นเต้นมากเลยครั้งแรกรับเงิน อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
อึ้งกิมกี่
เออ
ทีนี้โค้ชผ่านได้ยังไง